ว่ามาเจ้าภาพนี่ล่ะ
คนนี่ล่ะแขกมันบ่มีมาดอกแขกน่ะ จะไปว่าเพื่อนแขกหลาย ถ้าพี่น้องไปกันเนี่ยยังไปวนน้ำแขกอยู่
ทำดอกไม้ประดับ
ไปให้เกียรติหยังแขกกระดอกกระเดีย
รถ งานบวช
แขกมันบ่ได้มาซอยงานซ้ำ นี่แต่คนนี่มาซอยพี่น้องมาซอย
อืม
แขกก็บ่ได้
แขกขายทั่ว
นะ กันนั่นล่ะ เอ้านี่บ่เป็นแขกยังไปเอิ้นว่าแขก
แขกไม่มีหมด
ไปให้แขกเกินให้เกียรติแขกเกินไป พอจะเมียนว่างานกับงานเฮา ยังไปว่าแขกอยู่ ไปให้เกียรติแขกไป เขาบ่ได้มาซอยงาน
อืมเขียนว่า
ไม่เอา นี่ยังไงแม่
บอก
แล้วตลาดที่เต้นถือมาบ่หรอ
บ่อย่าไปถ่ายตะปุ่ม
ขึ้นไป
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้กอมปลาไหลบ่
บอกว่านี่
แต่ผมสิเอาบ่หรอกกอมปลาไหล
เอาไปแล้ว บัตรเราไม่เอา
ไปแล้ว
มันบ่ทันได้
ผมแล้ว ว่ามันลูกศิษย์ เอ๊ะ เพราะว่าพวกกินเนี่ยเขาบ่ได้ถามหรอกมันอยู่ในมอไปก่อน
ก็คือบ่แม็ก
ไปสวรรค์ก็เฮ็ดจังได๋
เอา
แม็กเอา
แม็กมา
แม็กเอาอันออนตะกี้เขาเห็นนึกว่าเป็นแม็ก
เอาไว้เฮ็ดได้
อยู่บ้านเขาก็หลายงานอยู่เขาบ่มีแนวให้เซาบ่มีแนวให้ใส่
ก็ดีแล้วฮ้อนอากาศมันฮ้อน อยู่เย็นๆเท่ากัน
ตัว
มาเราไปเรามาเราก็ไปไงมาไงจังบ่ได้มีผู้ไปบอก เพราะว่าเขาอยากงานพอแล้วผม หนีไปนอนอยู่ห้องเย็นกันไปแล้ว แล้วบ่ต้องมีผู้ไปบอกว่าหาเฮ็ดงานซอยเขา
ทำง่ายนะมีเข็มหมดแล้วก็มีลวดแล้วก็มีหนังสือพิมพ์
แล้ว
ดูตัวอย่างไว้นะถ้าใครอยากทำ
ไปโดนหรอ
ต้องคนชอบนะถึงทำเป็นคนไม่ชอบก็ทำไม่เป็นนะ
บ่ได้เอาน้ำแข็งใส่น่ะ น้ำสุกน้ำสุกมันเป็นไปน้ำ
สิได้ขึ้นโอเค แล้วกระดาษมาเขียนป้าย
พอมันพากันเอาอันลง
กินแล้วเก็บด้วย
ที่ไปเขาก็เห็นดิ
คนเขามาเวลาคนมาพอ
ยังเขียนแบบนี้
เก็บป้ายสองห้าง คือป้าย
อืม
กินแต่เก็บแน่ใหญ่แต่สภาพเก็บหลาย
โชว์ที่โชว์ที่ อือหือสวยมากลง YouTube นั่น ลงช่อง YouTube นะเนี่ยเดี๋ยวคนดูแล้วคนไปทำเยอะแยะไปต่อยอด
พอแล้วคนบ่มักนวดเลยว่ะ ร้านข่อยคนบ่มักนวด
หนวดอะไรแห้งเนี่ย มันเคยกินมันสั่นเข้าไป แห้งหนวดมันสั่น
ไม่จ้างเขาก็บีบ
เฮ้ย นี่ว่าตั้งยังมันเคยไปหาหนวด
ถ้าตัดเป็นเกงใส่มันจะสวย
งามเลยครับ ตัดเป็นเสือกนะครับ
เป็นดอกมันหนวดแต่มันเป็นปันได
เดี๋ยวใส่สองผืนบ่เนาะ
มันบ่เป็นวัตถุเส้นดอกกันหมอหนวด
อาจจะเป็นเสือก
พื้นเดียว
บ้านนี้เฮาเป็นแนวหนึ่งมันก็ไปนวดแนวที่มันเฮียนมาก มันคนละสายงานกัน ถ้าแต่หมอเขาถึงเฮียนมาหลายอย่างบ่ เขาแต่ก็ร่วมอยู่ในหมออันเดียวเลยเนาะ
ขยับ
หมอหน้าเด้จังอัน นั้นน่ะ จังถูกต้อง
ผัวมีแล้วก็บอกว่าเอาไว้ข้างนอกบ่ได้ไปเกี่ยวหญ้ากับนู่นหญ้ามาให้งัวมาหกโบเอาไว้ข้างนอกก็บอกบ่ฮู้ภาษา
แต่มันจิตไปยกทุกนี้แหละจะเอาปากเห็ดไม่หลังนั่น ปากเห็ดมันก็ยากให้กันด้วย แต่ว่ามันจีบกับทุกนี้
โอ้ มื้อเช้า
เดี๋ยว
มื้อเช้าเขาไว้ข้างนอกเดียวเด้
แต่นั่นละ
ยังโยกเข้ามาอยู่
แต่ทุกเอาไปอีก มาในคันทุกกับมาแต่กันเว้ากันหรอก
มานี่คันเฮาเผลอว่าซั่นเจ้าของบ่ได้เกี่ยวหญ้าก็งัดหญ้าให้งัว
มันจะมีความวุ่นวายในนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆฟังเอานะ <laughs> มันจะมีความวุ่นวายในสักหน่อยนะเพราะว่ามันอยู่ในงานบวชมันเป็นว่านงาน
นี่จัดในบ้านงาน
ค่อยอ่านข้างในเอา เอาท่านอ่านเอาไม่ยากมันเกิน บ่ได้เพิ่นครับให้ว่าตามดอกซุมื้อ
ก็จะห้ามาเดี๋ยว
จะดีอ่ะดีหน่อยหนึ่งมันไม่มีเสียงเพลง
เฮ็ดสคริปต์ไว้ติ แต่ระดับประเทศเขาก็ยังเฮ็ดสคริปต์ไปอ่านอยู่ โอ้ยจำไว้นอนแต่ผู้บวชหลายพรรษาก็ยังท่องบ่ได้อยู่
พับผ้าขาวม้าพับไปพับมา พับกลับไปกลับมาก็ได้นะ
มันบ่ได้บวชเรียนนี่แหล้วมันบวชซื่อๆ
ดูตัวอย่างนะคะแล้วก็ทำตาม แล้ววันนี้ใครมีงานอะไรงานวันเกิดลูก งานวันเกิดลูกงานอะไรในบ้านตัวเองก็ทำได้ แล้วก็เอาลวดมา
เอาจาก
ซื้อลวดเส้นเล็กๆมา
ข้างก็บ่เอา
มัด เนี่ยลวดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ
ตกลงกันแล้วบอกว่าเอาจักหลังบัดนี้
ไปซื้อร้านวัสดุก่อสร้างบอกเขาว่าลวดเส้นเล็ก
แถวนี้มันคงมีบ่ต้องการมันหรอก
ทำดอกไม้ประดับรถ แห่งานบวช คนทำก็หล่อนะจะบอกไว้ให้ เก่งด้วยทำอะไรก็ทำกับข้าวก็อร่อย ทำเป็นทุกอย่างเลย เป็นคนที่เก่ง perfect เมื่อวานก็ทำกับข้าวแบบแกงไอ้วุ้นเส้นน่ะยังอร่อยเลยเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เขามาทำดอกไม้
นี่อะไร
ทำเป็นหมดเลย เก่งไหมเพื่อนๆว่า
ยังไงเนาะ ยังไงก็ใส่ผู้ซอยนะ
ใช้ผ้าขาวม้าผืนหนึ่งแล้วก็ทำเป็นดอกไม้ อ๋อสิกินบ่ล่ะสิเอามาให้
ยัง
กินได้
กินแล้ว กินหนึ่งปลาเขาหนึ่งปลา กินแล้วก็ออกมา เขาพากันไป ลูกหลานเขาเรียนทหารเนี่ย
เกณฑ์มือนี้บ่ครับ
ไปมัน ถือไปท่าในท้อง
เสร็จแล้วหนึ่งดอกครับ โชว์ด้วยครับเอาโชว์3ดอกเลย